จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเด็กเนิร์ดที่ถูกบูลลี่เลี้ยงปีศาจเพื่อล้างแค้น สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง The Shed ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่เบนชายหลงทางที่ติดอยู่ในป่า แต่ทันใดนั้นแวมไพร์ตนหนึ่งที่มีฟันแหลมคมก็ได้กัดเข้าที่คอของเขา ก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นในตอนเช้าพอดี และแสงแดดก็เผาปีศาจตัวนั้นจนมอดไหม้ซึ่งดูเหมือนว่าเบนจะติดเชื้อของมันมาด้วยเพราะเมื่อเขาถูกแสงแดดมันก็แสบร้อนเป็นอย่างมาก จนเบนต้องรีบไปหาที่ซ่อนตัว และได้พบกับกระท่อมหลังหนึ่งที่จะใช้หลบแสงแดดได้ แต่ก่อนที่จะไปถึงที่นั่น มันก็จำเป็นต้องผ่านทุ่งโล่งไป และเขาก็คงจะไม่รอดอย่างแน่นอน เบนเลยคว้าผ้าคลุมท่อนฟืน และกัดฟันวิ่งฝ่าเข้าไปในกระท่อม เขาซ่อนตัวอยู่ข้างในนั้น และไม่ยอมออกมาอีกเลย และภาพก็ตัดมาที่ครอบครัวแสนอบอุ่น ซึ่งประกอบไปด้วยสแตน ลูกชายสุดที่รักของพ่อแม่ และวันนี้พ่อก็จะพาทุกคนไปเที่ยวข้างนอกด้วยกัน ซึ่งเมื่อดูแค่ผิวเผินก็เหมือนกับครอบครัวทั่วๆไป แต่ทันใดนั้นแม่ของเขาก็เจ็บป่วยด้วยโรคมะเร็ง และพ่อก็รับความจริงที่เกิดขึ้นไม่ได้ จนตัดสินใจจบเรื่องทุกอย่างลง ก่อนที่สแตนจะสะดุ้งตื่นขึ้น และพบว่าทั้งหมดมันเป็นแค่เพียงความฝันเท่านั้น แต่มันก็คือเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน ในตอนนี้สแตนอาศัยอยู่กับคุณปู่ที่ทั้งเจ้าระเบียบและชอบใช้อารมณ์ตัดสินปัญหา เขามักจะถูกต่อว่าถึงเรื่องที่ตื่นสายและไปโรงเรียนไม่ทันอยู่บ่อยๆ ซึ่งในขณะที่เขาปั่นจักรยานไปโรงเรียน มาเบิลเด็กเกเรก็ได้ขับรถมาแกล้งเขา จนทำให้จักรยานของสแตนชนเข้ากับรถของนายอำเภอ แต่แทนที่เขาจะถูกถามว่าบาดเจ็บตรงไหนบ้าง นายอำเภอกลับลงมาต่อว่าที่เขาไม่รู้จักระมัดระวัง และถ้ามีครั้งต่อไปสแตนจะถูกดำเนินคดี ซึ่งดูเหมือนว่าทุกๆคนจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าเขาเท่าไหร่นัก จนเมื่อมาถึงที่โรงเรียน สแตนก็แอบมองร็อกซี่หญิงสาวที่เขาแอบชอบ แต่เธอกลับดูไม่สนใจเขาเลยสักนิด ก่อนที่ดอมเพื่อนสนิทของเขาจะถูกพวกมาเบิลและเด็กเกเรกลั่นแกล้ง สแตนจึงเข้าไปช่วยในทันที จนเกือบที่จะมีเรื่องกัน โชคดีที่อาจารย์ได้เข้ามาห้ามเอาไว้ได้ และเป็นสแตนที่กลายเป็นคนผิดอย่างเช่นทุกครั้งด้วยความเบื่อหน่าย เขาเลยชวนดอมโดดเรียน แล้วออกไปเดินเล่นด้วยกันข้างนอก ระหว่างนั้นทั้งสองก็พูดคุยกันถึงเรื่องที่สแตนไม่กล้าบอกความในใจกับร็อกซี่สักที เขาเลยตอบดอมว่าเธอเป็นถึงดาวโรงเรียนจะมาสนใจอะไรกับคนธรรมดาอย่างเขา แต่ดอมก็ยังยืนยันว่าเขาควรจะสารภาพรักออกไป จะได้รู้ผลกันไปเลย ซึ่งมันก็ทำให้สแตนเริ่มหงุดหงิดและขอตัวกลับบ้านไป เขาขึ้นมาแอบอยู่บนห้องใต้หลังคา และรอจนกว่าคุณปู่จะขับรถออกไปข้างนอก ระหว่างนั้นสแตนก็นั่งดูภาพถ่ายของครอบครัว และทำให้เขารู้สึกมีความสุข แม้ว่ามันจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้อีกก็ตาม และเมื่อไม่มีใครอยู่บ้าน เขาก็พาเจ้าดักสุนัขที่เลี้ยงออกมาเดินเล่นในสวน แต่เจ้าดักก้าวแต่เห่าอะไรบางอย่างออกมาไม่ยอมหยุด มันหันไปมองที่ห้องเก็บของ เหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในนั้น ด้วยความสงสัยสแตนเลยเข้าไปดูด้วยตัวเอง และเมื่อเขาหันไปมองที่ด้านใน ก็ได้พบกับเบนที่หนีเข้ามาซ่อนในตอนต้นเรื่องสแตนที่ตกใจกลัวเลยรีบวิ่งออกมาข้างนอกและพูดขู่ว่ารีบไสหัวไปจากที่นี่ซะไม่เช่นนั้นเขาจะปล่อยเจ้าดักไปกัดแต่มันก็ไม่มีเสียงใดๆตอบกลับมาสแตนเลยจำเป็นต้องส่งเจ้าดักเข้าไปและทันใดนั้นเสียงการต่อสู้ก็ดังขึ้นก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลงภายในเวลารวดเร็วและผ้าพันคอของเจ้าดักก็ถูกโยนออกมาข้างนอกสแตนที่เห็นท่าไม่ดีเลยรีบหนีเข้าไปตั้งหลักในบ้านก่อนที่คุณปู่ของเขาจะกลับบ้านมาพอดีและถามว่าเกิดอะไรขึ้นสแตนเลยเล่าความจริงทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ฟังแต่คุณปู่ก็ไม่ยอมเชื่อและคิดว่าสแตนแอบเล่นยาจนกระทั่งเขาได้เห็นผ้าพันคอก็ทำให้คุณปู่ถึงกับสติแตกและบุกเข้าไปจัดการมันด้วยตัวเองเสียงของการต่อสู้จึงได้ดังขึ้นอีกครั้งและทุกอย่างก็เงียบตามไปด้วยเช่นกันสแตนที่กลัวว่าปีศาจจะตามออกมาเลยใช้โซ่มาพันประตูเอาไว้จากนั้นก็รีบวิ่งเข้ามาในบ้านเพื่อที่จะโทรแจ้งตำรวจและในตอนนั้นเองสแตนก็คิดขึ้นได้ว่าถ้าเจ้าหน้าที่รู้ว่าคุณปู่เสียชีวิตเขาก็จะกลายเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกส่งไปยังสถานสงเคราะห์สแตนเลยเลือกที่จะเก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับและใช้แผ่นไม้มาตอกตะปูปิดตายห้องเก็บของเพื่อไม่ให้ใครออกมาได้เช้าวันต่อมาสแตนก็มานั่งเงียบๆคนเดียวที่โรงเรียนก่อนที่ร็อกซี่จะแวะเข้ามาคุยกับเขาเธอกล่าวชมว่านายดูกล้าหาญดีที่กล้าเผชิญหน้ากับมาเบิลแต่เพื่อนๆของล็อกซี่กลับดูไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่นักและเดินหนีไปในตอนนั้นเองมาเบิลและพวกเด็กเกเรก็เดินผ่านมาพวกมันได้พูดจาล้อเลียนเขาว่าลูกไม่มีแม่ก่อนที่จะเดินจากไปซึ่งมันก็ทำให้สแตนรู้สึกไม่พอใจและถามล็อกซี่ว่าทำไมเธอต้องไปสนิทกับเด็กเวรพวกนี้ด้วยล็อกซี่เลยบอกว่าก็เพื่อกลมกลืนไปกับพวกมันจะได้ไม่ถูกแกล้งเหมือนกับนายยังไงล่ะสแตนเลยตั้งใจว่าจะเล่าเรื่องของคุณปู่ให้เธอฟังแต่ดอมก็ดันเข้ามาขัดจังหวะเสียก่อนเลยทำให้เขาไม่ได้พูดออกไปหลังเลิกเรียนดอมก็เดินกลับบ้านคนเดียวและพวกของมาเบิลก็ขับรถมาแกล้งเขาอีกเช่นเคยแต่ครั้งนี้ดอมกลับเลือกที่จะไม่ยอมและทำให้เขาถูกรุมสั่งสอนชุดใหญ่ส่วนสแตนก็คิดวิธีที่จะกำจัดปีศาจในห้องเก็บของเพราะตอนนี้มันใกล้ที่จะพังประตูออกมาได้แล้วและเมื่อเข้าไปใกล้ๆเจ้าปีศาจมันก็ล้วงมือออกมาดึงเขาก่อนที่แสงแดดจะแผดเผามันจนเขาสามารถรอดมาได้ทันใดนั้นดอมก็มาหาเขาที่บ้านเพื่อต่อว่าสแตนที่ไม่เคยคิดจะช่วยเขาเลยสแตนที่กลัวว่าจะมีคนรู้ความลับเลยบอกให้ดอมกลับบ้านไปก่อนแต่ดอมก็ไม่ยอมกลับจนกว่าเขาจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและทำให้สแตนจำเป็นต้องเล่าความจริงทุกอย่างให้ฟังว่ามีปีศาจกำลังซ่อนตัวอยู่ในห้องเก็บของหลังบ้านแต่ดอมก็คิดว่าเป็นเรื่องอำกันเล่นและพยายามจะเข้าไปดูใกล้ๆซึ่งมันก็ทำให้เขาเกือบจะถูกปีศาจจับตัวไป และช่วยกันนำแผ่นไม้มาปิดห้องเก็บของได้สำเร็จและสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้ดอมคิดไอเดียดีๆขึ้นมาได้พวกเราจะหลอกล่อมาเบิลและแก๊งเด็กเกเรของมันมาให้ปีศาจตัวนี้กินแต่สแตนก็ไม่เห็นด้วยและสั่งห้ามไม่ให้ดอมพาใครมาที่นี่เป็นอันขาดแม้ว่าในใจลึกๆจะอยากทำแบบนั้นก็ตามในคืนนั้นสแตนก็ดูสารคดีที่เกี่ยวกับวิธีกำจัดแวมไพร์มันมีอยู่ไม่กี่ขั้นตอนหลักๆนั่นคือใช้แสงแดดเพื่อเผามันให้มอดไหม้หรือใช้หมุดปักไปที่หัวใจของมันแต่วิธีที่ดีที่สุดก็คือต้องแยกหัวและตัวของมันออกจากกันเช้าวันต่อมาสแตนก็ถือสว่านไปที่ห้องเก็บของและใช้มันเจาะรูเพื่อให้แสงส่องเข้าไปทำร้ายมันจากนั้นสแตนก็เริ่มต่อรองกับปีศาจถ้าหากมันยอมทำตามที่เขาบอกเขาก็จะไว้ชีวิตมันแต่นายอำเภอก็ดันแวะมาที่บ้านพอดีและถามว่าแกเห็นผู้ชายที่ชื่อเบนบ้างไหมพอดีว่ามีญาติกำลังตามหาเขาแต่สแตนก็ไม่รู้ว่าเบนคือใครนายอำเภอเลยถามหาคุณปู่เพื่อที่จะสอบปากคำสแตนจึงโกหกนายอำเภอว่าผมเคยเห็นคุณปู่กับเบนมีปัญหากันอย่างหนักและตอนนี้ทั้งสองก็หายตัวไปซะอย่างนั้นนายอำเภอเลยอาสาจะไปส่งสแตนที่โรงเรียนแต่เธอดันเหลือบไปเห็นไม้เท้าของคุณปู่ที่ตกอยู่บนพื้นและทำให้เธอเริ่มรู้สึกสงสัยอยู่ไม่น้อยจนเมื่อมาถึงที่โรงเรียนสแตนก็กล่าวขอบคุณและขอตัวลงจากรถไปก่อนที่จะเห็นมาเบิลที่พูดจาไม่ดีใส่ร็อกซี่มันก็ทำให้สแตนหมดความอดทนเขาสาวหมัดใส่หน้ามันจนหมอบลงกับพื้นและสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้เขาถูกเชิญผู้ปกครองและนายอำเภอก็กำลังไปที่บ้านของเขาเพื่อรับคุณปู่มาที่โรงเรียนและหมายความว่าความลับที่ซ่อนอยู่ในห้องเก็บของก็กำลังจะถูกเปิดเผยในอีกไม่ช้าสแตนได้รีบวิ่งกลับไปที่บ้านเขาวิ่งไปอย่างไม่คิดชีวิตโดยที่ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแต่มันก็สายเกินไปเสียแล้วเพราะนายอำเภอได้ขับรถมาถึงที่บ้านเธอนั่งรออยู่สักพักก่อนที่จะได้ยินเสียงประหลาดที่ดังมาจากหลังบ้านนายอำเภอเลยคิดว่าสแตนจับตัวคุณปู่มาขังเอาไว้เหมือนกับหนังสยองขวัญที่เธอเพิ่งดูแต่ก่อนที่จะเปิดประตูเข้าไปสแตนก็กลับมาถึงที่บ้านพอดีเขาเตือนนายอำเภอว่าอย่าเปิดประตูเด็ดขาดแต่เธอก็ไม่สนใจและสั่งให้เขาหมอบลงไปกับพื้นจากนั้นนายอำเภอก็ปลดล็อกประตูและเปิดโอกาสให้ปีศาจลากตัวเธอเข้าไปข้างในสแตนที่เห็นก็ถึงกับทำอะไรไม่ถูกเลยทีเดียวก่อนที่มาเบิลจะตามมาถึงที่บ้านและจัดการเอาคืนอย่างสาสมแต่เขากลับไม่ตอบโต้อะไรและเตือนให้มาเบิลรีบออกไปให้ไกลจากที่นี่ซะแต่มาเบิลก็ไม่ยอมฟังจนกว่าเขาจะได้เอาคืนจนสาแก่ใจและในตอนนั้นเองดอมก็เข้ามาช่วยเขาใช้อาวุธบังคับให้มาเบิลยอมแพ้ซึ่งมันก็ได้ผลเป็นอย่างดีและดอมก็จะใช้โอกาสนี้เอาคืนให้กับทุกสิ่งที่ผ่านมาเขาขู่มันว่าถ้าแกไม่อยากโดนยิงก็รีบๆเข้าไปในห้องเก็บของซะมาเบิลเลยยอมทำตามคำสั่งโดยที่ไม่ฟังคำห้ามของสแตนเลยสักนิดและส่งผลให้เขาต้องมีชะตากรรมเช่นเดียวกับคุณปู่สแตนจึงต่อว่าดอมที่ทำอะไรโดยที่ไม่วางแผนให้ดีและทั้งสองก็มีปากเสียงใส่กันจนเขาถูกดอมฟาดจนสลบไป และเมื่อสแตนฟื้นขึ้นก็ได้พบกับร็อกซี่ที่เข้ามาหาด้วยความเป็นห่วงแต่ประตูห้องเก็บของมันกลับถูกใครบางคนเปิดทิ้งเอาไว้สแตนได้บอกให้ร็อกซี่รออยู่ด้านนอกส่วนเขาจะเข้าไปสำรวจดูข้างในและถ้าไม่ออกมาภายในห้านาทีก็ให้โทรแจ้งตำรวจได้เลยและภายในนั้นสแตนก็ได้พบกับดอมที่กลายเป็นปีศาจไปแล้วแถมดอมก็ยังชักชวนให้เขามาเป็นพวกเดียวกันจะได้มีพลังและไม่ถูกแกล้งอีกต่อไปดอมพุ่งตัวเข้ามากัดสแตนแต่เขาก็ใช้แสงป้องกันจนหนีออกมาได้ด็อกซี่จึงโผล่เข้ามากอดเขาและถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่ยังไม่ทันจะได้อธิบายดอมที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ก็พุ่งตัวออกมาจนถูกแสงแดดแผดเผาอีกครั้งสแตนที่เป็นห่วงเพื่อนเลยเอาผ้าไปคลุมให้กับเขาพร้อมกับบอกร็อกซี่ว่าให้เชื่อใจและเขาจะอธิบายทุกอย่างให้ฟังจากนั้นทั้งสองก็ช่วยกันย้ายดอมเข้าไปในห้องเก็บของและจัดเตรียมอุปกรณ์ที่จะใช้ต่อสู้กับปีศาจในคืนนี้ทั้งไม้แหลมเพื่อใช้ป้องกันตัวและปิดประตูทุกบานอย่างแน่นหนาเพื่อไม่ให้ใครเข้ามาได้จากนั้นสแตนก็เล่าทุกอย่างให้ล็อกซี่ฟังและบอกให้เธอรีบหนีไปเพราะเขาจะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองแต่ล็อกซี่ก็ยังยืนยันว่าเธอจะอยู่ข้างๆไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในคืนนั้นเองพวกเด็กเกเรก็ดันบุกมาที่บ้านเขาเพื่อตามหาตัวมาเบิลทั้งสองเลยเตือนให้พวกมันรีบหนีไปแต่ก็ไม่มีใครฟังจนกระทั่งหนึ่งในเด็กเกเรได้ถูกจัดการไปต่อหน้าต่อตาพีทเด็กหัวฟูได้ขอร้องให้พวกเขาเปิดประตูให้และเมื่อเข้ามาข้างในมันก็เอาแต่ถามว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทั้งสองเลยบอกให้อยู่เงียบๆในบ้านแล้วแกจะปลอดภัยแต่ทันใดนั้นไฟฟ้าในบ้านก็ดับลงพร้อมกับเสียงกระจกแตกที่ดังมาจากห้องใต้หลังคาและสแตนก็รู้ว่าปีศาจมันสามารถเข้ามาในบ้านได้แล้วทั้งสามเลยพากันขึ้นไปที่ชั้นบนและแยกกันออกไปดูตามจุดต่างๆและกลายเป็นพิษที่ถูกเพื่อนของตัวเองกัดแต่ตอนนี้ก็มีปีศาจถึงสองตัวที่จะมาจัดการสแตนเขาจึงจำเป็นต้องใช้ลูกซองของคุณปู่เพื่อจัดการกับมันแต่แล้วเบนที่เป็นปีศาจตนแรกก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและจับล็อกซี่ไปที่ห้องใต้หลังคาสแตนที่ตามมาช่วยและจัดการยิงลูกซองใส่มันแต่เบนที่มีพลังเยอะกว่าปีศาจตนอื่นๆก็ไม่เป็นอะไรเลยสักนิดมันเหวี่ยงสแตนจนกระเด็นและหันกลับมาเพื่อจัดการกับร็อกซี่ในตอนนั้นเองสแตนก็ลุกขึ้นและใช้ไม้แหลมปาใส่เจ้าปีศาจมันเลยหันกลับมาเพื่อจัดการกับเขาก่อนและเปิดโอกาสให้ร็อกซี่ใช้ขวานแยกส่วนมันเพื่อจบเรื่องทั้งหมดและหลังจากเหตุการณ์นั้นสแตนก็นำปีศาจทุกตัวไปไว้ในห้องเก็บของพร้อมกับราดน้ำมันและจุดไฟเผาเพื่อส่งกลับไปยังนรกแต่ที่ท้ายรถของพวกเขาก็ยังมีปีศาจเหลืออยู่อีกตัวหนึ่งนั่นคือดอมเพื่อนรักของพวกเขาที่จะออกมาได้แค่ตอนกลางคืนเท่านั้นและเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่เพียงเท่านี้ สรุปคือเบนได้ถูกปีศาจแวมไพร์กัดและติดเชื้อจนหนีมาแอบอยู่ในห้องเก็บของแต่เรื่องราวทุกอย่างมันก็แย่ลงเมื่อคุณปู่ได้ถูกแวมไพร์กินบวกกับดอมที่พยายามจะหลอกล่อเด็กเกเรมาให้ถูกจัดการแต่กลับเป็นเขาที่ติดเชื้อเสียเองและทำให้ทุกอย่างเลวร้ายเกินกว่าที่จะควบคุมได้แต่ท้ายที่สุดสแตนและล็อกซี่ก็สามารถจัดการกับปีศาจได้ทุกตนและเหลือเอาไว้แค่เพียงดอมเพื่อนรักของพวกเขาที่อาศัยอยู่บนหลังรถหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ที่ สี่จุดแปด คะแนน และเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ